นี่คือ4 ขดที่ผมเขียนให้ดู
ไป
นะครับมันก็อยู่ข้างใน ลองแกะดูก็ได้หรือไม่ต้องแกะก็ได้
เห็นถอดปลั๊กไฟถอดปลั๊กไฟ
แต่ละขด
นึกว่าอะไร
มันก็จะถูกต่อเชื่อมกันนะครับตัวนี้ขดนี้หมุนทางนี้
ยีไปเลย ป้าแกเอาไปลองขาย
ซึ่งเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นมันต่อเชื่อมกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะเส้นเล็ก นะตัวนี้หมุนทางขวาเข้าขวาเข้าซ้ายออกขวานี่เข้าขวาออกซ้าย มันจะกลับทิศทางสนามแม่เหล็กกัน นั้นแต่ละขดที่วางไม่ได้เอายัดวางธรรมดามันพลิกขดทำให้ขดมีทิศทางสนามแม่เหล็กที่เป็นไงครับ ต่างกันอยู่นะครับ สองต่อไปก็เป็นขดสตาร์ทวางทับเข้าไป สตาร์ทก็จะวางทับเข้าไป วางทับเข้าไป ทับเข้าไปก็จะเป็นมอเตอร์ก็จะมีทั้งขด run แล้วก็ขดอะไรครับ สตาร์ท ใส่ซีขึ้นไปนี่ ที่ให้ดูวงจรเพราะเราให้ผมอยากให้รู้ว่า ทั้งหมดทุกเส้นในวงจรที่ออกมาเนี่ยมันถูกต่อเชื่อมกันเมื่อเช้ามีคนหนึ่งเช็คใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้เช็คแล้วปรากฏว่าเส้นหนึ่งเป็นไงครับ high โอห์มโอห์มสูงมากคือมันขาดก็แสดงว่าเป็นไงมันไม่ต่อกันละก็แสดงว่าข้างในมันมีปัญหาเรื่องการ ขาดมันอยู่แต่เพิ่มว่าไปขาดที่ตรงเทอร์โมฟิวส์นะครับพัดลม ก็จะถูกต่อเชื่อมมาอย่างนี้ ปึ๊บเข้าไป อันนี้เป็นเบอร์3นะครับตรงนี้มา นี่เป็นเบอร์2เป็นเบอร์1 1 2 3ถ้าเป็นพัดลม กี่สาย
หก
1 2 3 4 5 สายตรงนี้5สาย แต่ครับนี่ ไม่ออกนะ 5 สาย เพราะนั้นจากรูปนะครับคร่าวๆจากรูปเห็นแล้วว่า5สายที่โผล่จากตัวพัดลมเนี่ยทุกเส้นเป็นไงครับ
โอ้ย
ต่อเชื่อมกันไหม ต่อเชื่อมในวงจรหมดนะค่าความทานก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ก็ประมาณ 300-400 โอห์มหรือเป็น K โอห์มนั่นเองเดี๋ยวผมใส่ค่าให้เพราะนั้นถ้าวัดแล้วเส้นใดเส้นหนึ่งในนี้ไม่ถึงกัน หรือมีค่าความทานสูงมากเป็นเมกะโอห์มเมื่อเช้าวัดเจอเป็นเมกะโอห์มเลย ก็แสดงว่าเป็นไงครับมันขาด อย่างเช่นตัวนี้วัดตรงนี้อันนี้ขาดอยู่ วัดแล้วตัวนี้วัดถึงกันไหม ไม่ถึงตัวนี้ถึงกันป่ะ
ถึง
ถึงป่ะถึง ไม่ใช่ว่าวัดถึงตัวเดียวแล้วจะใช้ได้ มันต้องวัดไปครับ สุ่มไปหลายๆตัวเพราะไม่รู้ว่าตัวไหนมันขาดไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีถูกไหมครับเพราะนั้นเวลาเราวัดไม่ใช่ว่าโอเคครับถึงกันขดเดียวแต่ขดอื่นเป็นไงครับ
ห้า ขาด
ไม่ถึงกันเพราะมันขาด ถูกไหมครับเพราะนั้นทุกขดต้องเป็นไง ถึงกันหมด หมดนะครับตัวนี้ก็ถึงตัวนี้ไม่ถึงแต่ว่าค่ามันจะเป็นไงครับ ค่าไม่เท่ากันค่อยว่าอีกทีผมจะใส่ค่าให้ดูเพราะฉะนั้น
ถ้าขึ้น ความต้านทานสูงนี่คือ
สูงคืออะไรเป็นเมกะโอห์มขึ้นอยู่กับว่าเป็น เคสไหนบางทีมันไม่ได้ขาดสนิทอ่ะมันขาดแต่ว่ามันติดนิดนึงค่าความทานมันเลยขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกอันขึ้นหมดผมสมมุติว่า ตัวนี้มีค่ากับ200โอห์ม200โอห์ม200โอห์ม ที่ให้ค่า200โอห์มเพราะมันลงตัวมีอะไรหรอก มี150นะครับเพราะนั้น อันนี้ค่าความทานที่ผมตั้งขึ้นมาให้เห็นเฉยๆนะครับ แสดงว่า มันมีค่าแล้ว ถ้าผมวอลมิเตอร์วัดค่าความทานที่จุดนี้กับจุดนี้จะได้ค่าความทานสูงป่ะ
สูง
สูงก็เป็นค่าความทานของพวกนี้รวมกันอย่างเช่นเท่าไหร่นี้เท่าไหร่ครับ2 4 6 8 8บวกอีกเท่าไหร่8บวกอีก6เป็นเท่าไหร่
13 14
ก็ประมาณ 1.4 K โอห์มถูกไหมครับตรงนี้ค่าความทานก็ออกมาตรงนี้ 1 K โอห์ม ก็แสดงว่า ขาดป่ะ
ไม่ขาด
ขาด เพราะฉะนั้นจุดที่มีค่าความทานสูงสุดคือจุดนี้ ถูกต้องไหมครับจุดอื่นสูงป่ะ อันนี้สูงไหม
ไม่ ไม่สูง
ไม่สูงนี่สูงป่ะ อันนี้ยิ่งเป็นไง
น้อยมาก
น้อยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดไหนที่วัดแล้วได้ค่าความทานสูงเนี่ย ให้เราจุดนี้เป็นหลัก นะครับได้จะสูงเป็นหลักก็จะมี2สีสีอะไรไม่รู้วัดมา2อันแต่เรารู้ไหมไหนเป็น นี่เป็น run อันนี้เป็นอะไรครับสตาร์ทเรารู้ไหมว่าไหนเป็น run start
ไม่รู้
ไม่รู้เพราะว่ามิเตอร์กลับไปกลับมาก็ได้วัดค่าเท่ากัน เราเอา2ตัวนี้เป็นหลักเทียบกับตัวอื่นที่เหลือ ที่ไม่ใช่ตัวที่สูงที่สุดใช่ไหมครับเทียบที่อื่นที่เหลือถ้าเป็นขด run ค่าความทานจะมากถ้าเป็นขดสตาร์ทค่าความทานจะเป็นไง
น้อย
น้อยกว่า เราก็จะได้อะไรครับ ได้ run ได้สตาร์ท ถูกไหมครับเสร็จแล้วจะหาเบอร์
มันไม่มีส่วน
run เป็นหลักเทียบกับเบอร์1ค่าความทานจะสูง เบอร์2ก็จะต่ำลงไปหน่อยเบอร์3จะต่ำกว่า งั้นใน3มาเรารู้1เรามี5เส้นเรารู้ว่าไหน run start เสร็จต่อไปเราไปหาเบอร์ที่เหลือ3อันไหนเบอร์1โอห์มสูงสุดเป็นเบอร์1โอห์มต่ำเป็นลงมาเป็นเบอร์2ต่ำสุดเป็นเบอร์อะไรครับ3เราก็ได้เบอร์3เบอร์ตามที่เรา วงจรไม่ทันครับ ตามไม่ทัน